ทุกคนเราอยู่ที่ไหนรู้ไหม Akira speedboat ค่ะทุกคนนี้อยู่ตรงออฟฟิศน่ารักน่ารักอยู่ตรงปากบาราตรงท่าเรือที่จะไปเกาะหลีเป๊ะทุกคนซึ่งเราเพิ่งกลับมาทุกคนเดี๋ยวเราพาให้เห็นบรรยากาศก่อนนะ นี่ฮะบรรยากาศนี่รถหรูหรามากเขารับส่งสนามบงสนามบินกันเลยนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแบบหลายต่อฮะ Akira เขาจะแบบว่าไปรับส่งถึงสนามบินถึงหาดใหญ่ในถึงบขสตลาดเกษตรบขสของจุดนั้นจุดนี้นะฮะโยงกันเป็นเที่ยวกันแบบว่าสะดวกสบายครบครันมากๆเลยทุกคนนี่เรารอเวลาฮะเราก็เลยถือโอกาสถ่าย เนี่ยให้เห็นบรรยากาศนะฮะสบายๆนะฮะ แล้วพวกหนูเป็นไงบ้างอะทำทำงานกันแล้วได้ไปเที่ยวหลีเป๊ะกับเขาบ้างไหมหรือว่าไปจนไม่รู้จะไปยังไงแล้วเออนะฮะนี่ฮะ บริการน่ารักมากออฟฟิศตรงนี้เปิดถึงกี่โมงทุกวันอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกวันเนาะก็หมุนเวียนกันไปแล้ววันหยุดใครหยุดมันแล้วก็สวยมากค่ะที่หลีเป๊ะแต่ว่า Akira speedboat นี่บริการครบวงจรนะ
ใช่ค่ะ
รับตรงไหนบ้างนะแล้วแต่ลูกค้า
ใช่ค่ะแล้วหาดใหญ่แล้วก็สนามบิน
บอกเราเลยใช่ไหม ถ้าเป็นนอกจากจังหวัดหาดใหญ่ สงขลาแล้วเนี่ย
มีค่ะมีมีหาดใหญ่
ก็จะโยงกันนะฮะเมืองท่อง
ถ้าเป็นนอกจังหวัดก็ต้องเหมาอย่างเดียวเหมือนกัน
อ่าสนามบินด้วยก็ก็สะดวกเข้าไปใหญ่เลย
สนามบินก็รับ
สนามบินมีคลองเมือง
สะดวกบินหาดใหญ่ แล้วก็หาดใหญ่ในเส้นบขสฮะ อืมนี่ฮะตารางเวลาอยู่ตามนี้เลยมีรถตู้ทุกคน รถตรงรถตู้นี่ฮะ ตามตารางนี้เลยแล้วก็ search หาเนาะ search หา Akira speedboat ก็ขึ้นหมดเนาะขึ้นแล้วก็โทรมาติดต่อกันค่ะตาม
ตามเพจนั้นด้านล่าง
ออฟฟิศเลยตามเพจได้เลยง่ายดายมาก นะฮะแต่ว่าไปแป๊บเดียวเองเนาะไปกี่ชั่วโมง
ไปเอ่อขาไปชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า เพราะแวะเกาะไข่ด้วยสวยมากเกาะไข่
ใช่ แวะตรงเตาแล้วก็เกาะไข่
เออแล้วก็ขากลับนี่เร็วกว่าเพราะเราไม่ได้แวะ
ขากลับใช่ค่ะขากลับวิ่งตรงค่ะไม่ได้แวะ
อ๋อ แล้วหลักๆแล้ว Akira จริงๆแล้วเนี่ยวิ่งหลีเป๊ะอย่างเดียวหรือว่าไปอาดังด้วยหรือว่าไป ตะลูเตาด้วยไหมอ่ะ
จุดจอดเรือก็มีหลีเป๊ะที่เดียวค่ะถ้าลูกค้าต่อไปอาดังต้องนั่งเรือหางยาวไปอะ
อ่า เรือหางยาวไปจ้ะนะฮะ สะดวกสบายนี่ฮะทุกคน นะฮะ รถรถหรูหราฮะตรงนี้จะมีเพจอยู่ข้างๆรถด้วยนะฮะทุกคน นี่ฮะ รถตรงนี้ นะฮะ นี่ฮะ สะดวกสบาย นะฮะ เนี่ยข้ามเรือไปตรงนี้ทุกศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจะเป็น เรือหลีเป๊ะ speedboat นะฮะ Akira speedboat ทุกคน นี่ฮะ Facebook Akira หลีเป๊ะ ไลน์ก็ Akira หลีเป๊ะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะฮะ อ่า Instagram ก็มีฮะ หนึ่งเดียวนะฮะที่สะดวกสบายครบครันแต่จริงๆเขาโคกัน เป็นเพื่อนกันธุรกิจกันก็อาจจะมีบริษัทหลากหลายแต่ว่าเราใช้บริการที่เราประทับใจอยากบอกต่อฮะ Akira speedboat น่ารักมากทุกคน น่ารักมากมายนะฮะ นั่งสะดวกสบายเดี๋ยวรอเวลาเราก็จะไปละ กลับเข้าสู่หาดใหญ่บางคนก็บินตรงสู่กรุงเทพเลยแล้วก็บางคนก็นอนที่หาดใหญ่อีกสองคืนนะฮะ นี่ฮะ ตัวเมืองตรงนี้เป็นเนี่ยฮะร้านบางวอนหิวข้าวก็ไปบางวอนได้ชาปูก็อยู่ตรงนั้นนะฮะทุกคน นะฮะ นี่ฮะทุกคนว้ายตายแล้วเราเจอชาชาปากบาราหนึ่งเดียวติดกับนี่ฮะ Akira เลยทุกคนจ๋า นะฮะ ชาปากบาราทุกคนนี้ รสมาก อืมตายแล้วนี่อยู่ใกล้กันเลยฮะกับ Akira speedboat ทุกคน นี่ฮะแล้วก็จะข้ามเรือไปหลีปงหลีเป๊ะนะฮะแคสเวย์ต้องอยู่รอเราอยู่ฮะทุกคนแต่ที่แน่ๆคือเนี่ยบรรยากาศปากบาราหนึ่งเดียวนะฮะทุกคน นะฮะว้ายตายแล้วบรรยากาศดีมากค่ะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเรา ฮะ